สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ BSP Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มากับ Full Team Spurs มูลค่า 54,275 ล้านประมาณนี้นะครับ โดยหลักๆ ตัวหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ซอนเฮิงมิน เจอร์แมนเดโฟ กาเลตเบล คริสเตียน อิเล็กเซน โลเซลโซ เดลี่อัลลี่ อูริเย่ วานทองเกน อันเดเวเวล แดเนียลโรด แล้วก็ฮิวโกยูรินะครับ โดยแผนเนี้ยผมเอามาจากนัดที่เขาเอาชนะแมนซิตี้ได้2-0 นะ เดี๋ยวเราไปดูแท็กติกนักเตะกันดีกว่าครับ โดยแท็กติกนักเตะผมก็จะปรับแค่เลขเหมือนเดิมนะ ใครที่ชอบอะไรแบบไหนก็ลองปรับเล่นเอาดูตามอัธยาศัยเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูแท็กติกทีมนะครับ แท็กติกทีมจะเป็นประมาณนี้ครับ โดยที่ความเร็วเกมส่วนใหญ่ ด้วยความที่นักเตะของสเปอร์ปีกเขาทั้งสองข้างเนี่ยเร็วเร็วมาก จะใช้ความเร็วของเกมในจังหวะสวนกลับดันขึ้นไป ต่อบอลก็ปานกลางนะ ไม่ได้ไวมาก ไม่ได้ช้ามาก เปิดบอลนี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกผสมนะครับ บางทีก็ต่อบอลสั้น หรือเปิดบอลยาวข้ามไปเลย ส่วนกองหลังเนี่ยคือค่อนข้าง press นะ แต่ก็ไม่ได้ press สูงมาก เขาค่อนข้างบีบพื้นที่มันกำลังดีอ่ะ คือด้วยความที่บอลอังกฤษมันไวไง สเปอร์ก็ค่อนข้างจะเล่นไปในทิศทางนั้นพอดีกันนะครับ แล้วก็ ID เนี้ยผมจะแจกนะ ผมขอแค่ Subscribe ใน YouTube เนี่ย ครบ 100 เอาไปเลยผมแจก ID นี้เลยครับ แต่ว่าจะแจกผ่านหน้าเฟซนะ โอเค ครบ 100 เมื่อไหร่ผมแจกทันทีโดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือวันที่ 1 เดือน 8 1 สิงหาผมเริ่มอัดอยู่เลย ก็ครบเมื่อไหร่ผมจะแจกทันทีนะ ก็แล้วก็แผนทีมนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมตัดไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับโดยไฮไลท์นะผมจะแบ่งเป็น2 part โดยอันนี้เรามาเริ่มกันที่เกมรับก่อนเลย โดยเกมรับของสเปอร์คือในชีวิตจริงตอนนี้มันค่อนข้างแย่ใช่ไหม แต่แผนเนี้ยคือด้วยความที่เรามีกองกลาง 5 ตัวใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้ปรับให้มันดันสูงขึ้นอ่ะ เวลาเล่นเกมรับอ่ะ มันจะบีบทั้งกองกลาง กองหลังแล้วก็แบ็กอ่ะ มาช่วยกันบีบบอล เนี่ยมันจะคอยตัดบอล อย่างเช่นเมื่อกี้โลเซลโซลงมาช่วยตัดบอลเนี่ย แบ็กตัดขึ้นไป หลายๆจังหวะคือบางทีอะ ตัว Underlevel หรือว่าฟานทองเก้นเงี้ย ไอที่ดันสูงขึ้นมานี่คือเป็นผมบังคับขึ้นมานะ เอามาตัดเกม ด้วยความที่สรีระเขาอะค่อนข้างดีเบียดบอลได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ข้อเสียของแผนเนี้ยจังๆเลยคือแบ็คอะเวลาขึ้นอะมันจะลงไม่ค่อยทัน ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นที่แท็กติกหรือว่าเป็นที่นักเตะอะ แต่ว่ามันไม่ทันเลยจริงๆอะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นที่นักเตะนะ เพราะว่าเหมือนมันช้าไปอะ อย่างเช่นสมมติฝั่งขวาใช่ป่ะ ผมใช้อูริเยที่แบบเอ้ยมันค่อนข้างมีความเร็วอย่างเงี้ย เฮ้ยมันบล็อกได้มันอะไรได้ค่อนข้างดีนะ แต่กลับกันข้างซ้ายที่ใช้เบนเดวิดคือแบบมันตามบอลไม่ค่อยทันอะ แต่ในข้อร้ายก็มีข้อดีอยู่คือ เนี่ยอย่างจังหวะเมื่อกี้คือเขาไม่มีความไวก็จริงนะ แต่ค่าพลังในการยืนตำแหน่งของเขาอะดีมาก แต่จังหวะเขาซ้อนได้ดีมาก ส่วนเกมรับโดยรวมนี่คือ ไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้แย่ คือค่อนข้างจะพูดยังไงอะ มันต้องใช้ มันแล้วแต่คนด้วยอะ ถ้าเกิดสมมติคนที่คุมกองหลังดีๆอะ แผนเนี้ยเล่นได้สบายมากอะ สบายมากจริงๆ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปอะ มันมีกองกลางมาช่วยด้วยไง ดูจังหวะเนี้ย เห็นว่าเซนเตอร์2คนช่วยกัน ด้วยความที่ตัวมันใหญ่เนี่ย ตัดบอล คือถ้าเกิดเขาพลิกอะ เขาไม่เคยพลิกผ่านเราเลยนะ คือเราตัดบอลได้สบายๆ แล้วก็ผมชอบข้อดีของแผนนี้นะ เพราะว่าอย่างเช่นเวลาสมมุติเราได้เตะมุมอย่างเงี้ย จังหวะเราเปิดมาแล้วเราโดนเขาสวนกลับ คือกองหลังเราอ่ะจะหายไปหมดเลย จะเหลือแบบพวกปีกกองกลางมายืนแทนแต่แผนเนี้ย เซนเตอร์2ตัวเราอ่ะ ยืนอยู่กับที่ คอยดักให้แบบอย่างดี หลายคนก็คงจะคิดว่า เฮ้ย แล้วกองหน้าใครจะมงอะไรประมาณเนี้ย ใช้ตัวสูงๆไม่ใช่เหรอ เฮ้ย กองหน้าของสเปอร์มันก็มีความสูงอยู่ มีเคน มีซอน อะไรประมาณเนี้ย เดมเบเล่อะก็โหดนะ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะไม่ได้อยู่สเปอร์แล้วอะ แต่ว่า PLH อะ โหดมาก stat ค่อนข้างดีนะ เอ็นดอมเบเล่คือตัดบอลดีนะ แต่ว่า ยังไงอะเห็นไหม กองหลังอะจะมีช็อตเบอร์ให้ ดูเรื่อยๆนะ อย่างเช่น ฉากเมื่อกี้คือ ตอนที่เข้าปะทะอะผมยังตกใจเลยว่าจุดโทษหรือเปล่า แต่ก็รอดมาได้นะ แล้วก็แผนนี้ที่ต้องชมเลยจริงๆคือโก อะยอริสอะคือหนึบมากช่วยชีวิตผมไว้ได้หลายเกมมากเลยจริงๆนะ มาให้คะแนนเกมรับผมก็คงให้ประมาณ ผมให้ประมาณ 6.5 นะ ไม่ดี ไม่แย่จนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ ดูเห็นไหม เดี๋ยวดูเขาตัดเนี่ยเห็นไหมคอยดักบอล ก็ ต่อไปเดี๋ยว เราไปดูเกมบุกกันครับ มาสำหรับเกมบุกนะ ด้วยความที่ ใน ชีวิตจริงเลยอะเกมรุกสเปอร์เนี่ยค่อนข้าง จัดจ้านนะ โดยเฉพาะ ซอนเฮืองมินนี่นักเตะที่ชาวเอเชียแบบภูมิใจนะ และยังมีแฮร์รี่เคน ลูคัสมูล่าอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดสตีเวนเบิร์กไวน์ อีริกเซนนี่คือผมตีติดไว้นะ ไม่ใช่ตีติดดิ ซื้อมาไว้ เห็นว่าเขาคมปะเมื่อกี้เห็นเคนปั่นนะอย่างคม เนี่ย ด้วยความที่แผนเนี้ย อย่างที่ผมเคยบอกไว้อะ โดยจะใช้เป็นบอลอะออกข้าง ออกทางปีก หรือว่าตบเข้าในคือเราเล่นได้หมด อย่างเช่นลูกเนี้ยมา ต่อบอล ปั่น จบ คือเราพยายามเล่นจังหวะให้มันน้อยที่สุดอะ แล้วยังไงเราก็ได้ประตู เพราะว่า ปั่นเป็นหายอะผมบอกเลย ซอนอะอย่างโหด อีเล็กเซนอีกคนหนึ่งเนี่ยเห็นปะทะลุช่องมาความเร็วของเคนเงี้ย เคนผมใช้เป็นปี 18 TY นะ ไม่ได้โหดมากแต่แบบเล่นได้สบายเนี่ยดู จังหวะเข้าอะไรอย่างเงี้ยโหด ปั่น คือจังหวะเล่นหน้ากรอบคือเล่นง่ายมากเห็นไหมเลี้ยงเข้ามายิง คือหลายๆช็อตจะดูเหมือนว่าง่ายนะ แต่แบบ เอ้ย ความสามารถนักเตะคือมันโหดจริง เดี๋ยวดูซอนปั่น คือซอนปั่นด้วยความคมอ่ะ คมมากจริงๆอ่ะ ยังมีเคนอีก แล้วด้วยความไวของนักเตะพวกนี้กองหลังอ่ะ คือตามไม่เคยทันอ่ะ อย่างเช่นดูจังหวะเงี้ย เราหลุดมาอย่างบ่อย ดูจากไฮไลท์เนี่ยนะ เราหลุดบ่อยมาก เล่นเหมือนชีวิตจริงเลยที่แบบแทงทะลุมาก็คือสเปอร์ได้บอลบุกยาวๆ อะไรประมาณนี้ครับ คือนี่ขนาดมันยิงดีขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดสมมุติแบบ มีคนที่เล่นยิงคมกว่าผมเงี้ย ผมว่า โอ้โห Challenger ก็ไม่เวอร์เกินไปนะสำหรับแผนเนี้ย ดูซอนเฮืองมินลูกนี้ ผมภูมิใจนำเสนอลูกนี้มากเลยนะ คือมันเหมือนลูกที่ซอนนาโดเลยนะ แต่ จังหวะยิงจังหวะเดียวเลย <laughs> ที่มันไม่คมจริงๆนะ เห็นไหม คือ จุดเด่นของแผนเนี้ยอยู่ที่ปีกเลย ผมพูดตรงๆปีก กลางรุก กลางรุกนี่สลับเอาระหว่างอีริกเซนกับเดลี่อัลลี่นะ คือ สองคนนี้ใครก็ได้อะ ดูเคนดิ วิ่งมา งงๆ แล้วก็ส่งแบบงงๆ คือเขายังงงอยู่เลยว่าสรุปจะได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ช็อตนี้คือเสียดายนะ ยิงไปติดกันเอง ล็อกมายิงนิ่มๆ พัวชนเสา เห็นไหม ถ้าเกิดมีคนคมกว่าผมนี่คือแบบเล่นได้ง่ายๆสบาย ลูกนี้สวย เห็นปะ คือมันสูงก็จริงแต่แบบ มันยังมี speed อยู่อะ เมื่อกี้คือโยกปุ๊บหลังหักอะไรประมาณเนี้ย ดูเห็นป่ะแท็บมายิง คือซอนนะโหดมากเลยนะปี 19 TY ราคามันบั๊กก็จริงนะ แต่คือมันโหดอะ ผมพูดได้แค่ว่ามันโหดอะเพราะว่าผมเล่นผมยังชอบเลยนะ แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อเข้าทีมหลัก ไม่ใช่ไม่มีปัญญาดิ ผมจะพูดไงเดี๋ยวคือผมรู้สึกว่า มันเปลือง FP อะเพราะว่าผมมีมาเน่แล้ว <laughs> ดูเนี่ยดูอีเส้นปั่นอะปั่นเป็นหายอะคือคมมากนะ ใครที่แบบชอบปั่นนะ ผมแนะนำเลยว่า อันเนี้ยโหด สำหรับคะแนนเกมลุกนะ ผมให้8.5 เลยนะ ผมชอบเป็นทีมที่ผมเล่นเกมลุกแล้วรู้สึกว่าแบบสนุกอะไม่รู้ว่าสนุกเพราะว่าผมเล่นหรือว่าเป็นเพราะไอ้นี่นะ เพราะซอนมันไวมาก แบ็กสเปอร์มีแต่เอ้ย ปีกสเปอร์มีแต่อะไรไวๆอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โหยังโหด เห็นลูกปั่นเมื่อกี้ไหม ปั่นไงก็เข้าอ่ะ คือโหดมากเลยนะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมเรื่องแจก ID นี้นะ ผมแจกจริงๆนะ แค่100 Subscribe เท่านั้น โดยจะแจกผ่านหน้าแฟนเพจ ก็จะมีให้กด บนปก Channel นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็ สตรีมเมอร์ ตอนแรกตั้งใจว่าจะสตรีมทุกวันนะ แต่เหมือนจะไม่ไหวอ่ะ อาจจะปรับใหม่เป็นจันทร์พุธศุกร์อะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะว่าจะได้มีเวลาทำคลิปลง Channel ด้วย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สอนมาเดี๋ยวมาสอนก็มาดิสอนก็มาดิสอนก็มาดิโอ้โหลุดลุย เฮ้ย